ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆนั่งรถไฟไปเที่ยวย่านเก่าวังกรดจังหวัดพิจิตรค่ะ หลายๆคนจะมองพิจิตรเป็นแค่เมืองรองนะคะ อันนี้เราจะพามาเที่ยวว่าพิจิตรเขาก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นเดินทางจากกรุงเทพเหมือนเรานะคะ เราขอแนะนำขบวนรถไฟดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือขบวนด่วน ห้าหนึ่ง นะคะ ออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ โดยเราจองตั๋วไปลงที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ แนะนำให้เตรียมเสื้อกันลมมาด้วยนะคะ ในช่วงที่เราเดินทางอากาศเย็นพอดีเลยค่ะ นี้จะถึงพิษณุโลกประมาณตีสี่กว่านะคะ เราก็ล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อย แล้วก็รอเตรียมตัวขึ้นขบวน สองศูนย์สอง เพื่อจะนั่งย้อนลงไปที่วังกรดค่ะ ขบวน สองศูนย์สอง เป็นรถธรรมดาไม่ระบุที่นั่งนะคะ ก็คือจอดทุกสถานีค่ะ ค่าโดยสารไปวังกรดประมาณ สิบเอ็ด บาทค่ะ ถึงสถานีวังกรดแล้วค่ะ วังกรดห่างจากพิจิตรกันแค่สถานีเดียวนะคะ ประมาณ แปด กิโล เหตุผลที่เราเลือกขบวนเหล่านี้ก็คือเราอยากจะให้เพื่อนๆน่ะมาที่วังกรดก่อนเที่ยงนะคะ เนื่องจากว่าถ้าบ่ายๆแล้วร้านอาหารตามที่ดูจากรีวิวของเรานี้ทั้งหมดก็คือเขาจะเก็บร้านปิดกันหมดแล้วนะคะ เริ่มต้นจากทางหน้าสถานีได้เลยนะคะ ดูตามหมายเลขนะคะ หนึ่ง สอง สาม จะเป็นร้านที่เราแจ้งเอาไว้นะคะ อันนี้มื้อเช้าเราจะแวะกันที่นกหวีดกาแฟโบราณก่อนค่ะ เซตนี้ ยี่สิบ บาทค่ะ มีอะไรรองท้องแล้วเราก็เดินมาขอพรสักการะที่ศาลเจ้าพ่อวังกลมค่ะ เพื่อรับพลังฮวงจุ้ยท้องมังกรค่ะ ข้อดีของย่านเก่าวังกรดนะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถเดินชมอาคารบ้านเรือนต่างๆ แล้วก็เดินหาของกินได้ เดินถึงกันได้หมดเลยค่ะ ระยะทางก็คือไม่ไกลมาก อันนี้เราจะลองมาทานบะหมี่ผัดไทยค่ะ ที่ร้านเจหลัง อิ่มแล้วจากร้านเจ๊ลังเราก็เดินมาต่อนะคะ อันนี้เราจะพบกับซุ้มประตูวัฒนธรรม จากซุ้มประตูให้เดินไปทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นบ้านหลวงประเทืองคดีค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นอาคารตึกแห่งแรกของย่านเก่าวังกรดแห่งนี้นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมระหว่างไทยกับเวียดนามค่ะ หลวงประเทืองคดีท่านเป็นอดีตอัยการนะคะ แล้วก็เป็นบุคคลสำคัญที่เริ่มสร้างตลาดวังกรดแห่งนี้นะคะ ภายในมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างนะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ หากมาเที่ยวย่านเก่าวังกรดลองแวะชมที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปหาอะไรทานกันต่อค่ะ อันนี้แวะมาที่สาคูป้าเท้านะคะ สาคูไส้หมูที่นี่จะราดกะทิด้วยนะคะ เรามาตัดเลี่ยนกันด้วยน้ำมะนาวดองค่ะ แก้วนี้ สิบ บาทค่ะ ลองเปิดใจชิมดูนะคะ หลังจากนั้นเราเดินข้ามทางรถไฟมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาที่วัดวังกลมค่ะ มาชมเรือสอนทองที่เคยชนะวงเงินเดิมพันถึง สามสิบ ล้านเชียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้เดินย้อนข้ามทางรถไฟกลับมานะคะ อีกด้านหนึ่งมาที่ชิมโฮงคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์แบบจีนร่วมสมัยนะคะ มีมุมถ่ายรูปหลายจุดค่ะ เราก็รอมานั่งพักผ่อนที่นี่ก่อนที่จะไปต่อกันนะคะ จากชิมฮงคาเฟ่เดี๋ยวเราจะเดินย้อนลงไปทางสถานีรถไฟนะคะ ก็จะผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวพริกสดไส้ลุยค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะทานมื้อกลางวันที่นั่นนะคะ เราสั่งเส้นเล็กน้ำมาลองค่ะ พริกสดที่นี่เขาจะลองไปต้มกับน้ำซุปนะคะ มันจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ พริกจะเผ็ดร้อนที่คอสดชื่นดีค่ะ เส้นเล็กที่นี่จะไม่เหมือนกับที่กรุงเทพนะคะ เส้นจะใหญ่กว่า มาต่อกันที่ของหวานค่ะ เจ๊ชวีน้ำแข็งใส มีคนบอกว่ามาแถวพิจิตรให้ลองสั่งเม็ดบัวนะคะ นี่เราสั่งเม็ดบัวเผือกแล้วก็อันนั้นคือมะละกอนะคะ ที่นี่เขาจะแยกน้ำแข็งมานะคะ แล้วก็มีเพิ่มน้ำแดงกับนม อยากทานอะไรก็ใส่เพิ่มเอาค่ะ ย่านเก่าวังกรดเราแนะนำนะคะ แม้จะไกลจากกรุงเทพนะคะ ราคาอาหารแถวนี้น่ารักมากเลยค่ะ ที่เห็นเราทานมาทั้งหมดนี่คือหมดไป สองร้อย บาทเองนะคะ จากนั้นเรามารอขึ้นขบวน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ค่าตั๋วไปลงที่พิจิตร ยี่สิบสอง บาทค่ะ คืนนี้เราจะไปนอนที่พิจิตรหนึ่งคืนค่ะ ไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ เราก็มาถึงพิจิตรแล้วค่ะ เราใช้บริการรถรับจ้างให้ไปส่งที่ที่พักนะคะ คุณลุงคิด แปดสิบ บาท เนื่องจากทางที่จะไปผ่านวัดท่าหลวงพอดีนะคะ เดี๋ยวจะแวะสักการะหลวงพ่อเพชรก่อนค่ะ แป๊บหนึ่ง จากวัดท่าหลวงกับที่พักเราไปทางเดียวกันนะคะ ไม่ไกลมากค่ะ อ้อ ที่พิจิตรมีแกร็บคาร์ให้บริการด้วยนะคะ ที่พักที่เราจองไว้คืนนี้คือระเบียงน้ำรีสอร์ทนะคะ เราเจอในตอตอนะคะ แต่จองผ่านกับเพจ Facebook โดยตรงค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู reception ที่นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแวะเติมแมวก่อนที่จะไปเช็คอินค่ะ ห้องพักที่เราได้จองมาใน rate ราคาเดิมนะคะ เพราะว่าทราบมาว่าปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เขาจะปรับราคาใหม่ค่ะ ห้องนี้เราจองมาคือ สี่ร้อย บาทค่ะ ไม่รวมอาหารเช้า มีห้องน้ำในตัวนะคะ มีแอร์ตู้เย็นทีวีพร้อมค่ะ room tour เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักผ่อนแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนเลยค่ะบนรถไฟ จากที่พักเราเปิด Google Map ไปที่ร้านป้าตากากหมูนะคะ เดินไปจากที่พักประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ที่นี่ทุกเมนูใส่กากหมูหมดเลยนะคะ ราคาก็น่ารักด้วยค่ะ ไม่แรงมาก ความเดิมต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ที่เราไปเที่ยวย่านเก่าวังกรดมา แล้วก็มานอนที่พิจิตรหนึ่งคืนค่ะ สำหรับ อี พี นี้เราจะพาไปเที่ยวที่บางมูลนากนะคะ เราขอเบอร์คุณลุงรถรับจ้างเอาไว้นะคะ เช้านี้อากาศ สิบสาม องศาอย่างเย็นเลยค่ะ เราจะเดินทางด้วยขบวน สองศูนย์สอง นะคะ หลังจากวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด ตารางเวลารถไฟสายเหนือจะปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อนๆต้องอัปเดตกันใหม่อีกทีนึงนะคะ อันนี้คือสถานีพิจิตรกำลังจะปรับปรุงทาสีใหม่ค่ะ ค่าโดยสารจากพิจิตรไปบางมูลนาก สิบเอ็ด บาทค่ะ ขบวน สองศูนย์สอง เป็นรถไฟธรรมดาชั้นสาม ไม่ระบุที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นว่างตรงไหนก็นั่งได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะวังกรด การเดินทางไปบางมูลนากใช้เวลาประมาณ ห้าสิบห้า นาทีนะคะ ถึงแล้วค่ะบางมูลนาก ชื่อเดิมเขาจะเรียกกันว่าบางขี้นาคนะคะ แต่มันไม่เพราะอะค่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นบางมูลนาก ไฮไลท์จุดแรกของบางมูลนากที่ต้องมาเช็คอินนะคะ ก็คือนายสถานีน้องนาคค่ะ รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ที่สถานีบางมูลนากจะมีตรายางให้สะสมประทับกันได้นะคะ อันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ ขนมจีบข้างๆสถานีบางมูลนากค่ะ ชุดนี้ ยี่สิบ บาทค่ะ เหตุผลที่เรามาบางมูลนากแต่เช้าอะค่ะ เราจะแวะมาทานโกซิหมี่ร้านนี้ค่ะ
โกยซีหมี่คือก๋วยเตี๋ยวชนิดหนึ่งที่ทำโดยการใช้เส้นลงไปผัดกับน้ำมันไฟอ่อนก่อนแล้วพักไว้ก่อนส่วนน้ำราดนั้นนิยมใส่หน่อไม้ผัดกับน้ำต้มกระดูกผสมกับแป้งมันพอให้มีความข้นเหนียวเนื้อสัตว์นิยมใช้เนื้อหมูและกุ้งหรือเนื้อสัตว์อื่น
อิ่มแล้วมารับพลังงานดีๆ มาขอพรที่เจ้าพ่อแก้วแห่งนี้ค่ะ เราจะพบน้องนาคน่ารักน่ารักตรงนี้ตามจุดสำคัญต่างๆนะคะ ในเดือนธันวาของทุกปีจะมีงานสักการะเจ้าพ่อแก้วและขบวนแห่แสดงของเองกอนะคะ ชาวบางมูลนากจะเคารพและศรัทธาในเจ้าพ่อแก้วนะคะ มาขอเรื่องการค้าขายและให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ บริเวณนี้คือศาลเจ้าพ่อแก้วหลังใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมศาลเจ้าพ่อแก้วหลังเดิมค่ะ ระหว่างทางเราก็จะพบสตรีทอาร์ตแล้วก็ตัวน้องนาคซ่อนตัวอยู่ในหลายๆมุมนะคะ ตลาดฟื้นอดีตนี่มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่จนแล้วจนรอดเราก็ยังไม่ได้มาเที่ยวบางมูลนากสักทีจนครั้งนี้ค่ะ ตัดสินใจมาชม แล้วก็มาตามหาน้องนาคน่ารักน่ารักค่ะ อันนี้คือศาลเจ้าพ่อแก้วหลังเดิมนะคะ อยู่ริมน้ำน่านนะคะ เดิมเคยเกิดไฟไหม้ใหญ่ครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็นำมาปรับปรุงบูรณะใหม่อีกครั้งค่ะ สายถ่ายรูปวินเทจกล้องฟิล์มน่าจะชอบที่บางมูลนากนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ชาวบางมูลนากกันที่นี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการชมนะคะ ส่วนนี้หน้ากากเองกอน้องนาคค่ะ อันนี้ลายเซ็นแล้วก็รูปภาพของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะ ในพิพิธภัณฑ์ชาวบางมูลนากแห่งนี้จะจัดแสดงความเจริญรุ่งเรือง อันนี้คือถุงช้อปปิ้งร้านค้าในย่านบางมูลนากในยุคสมัยนั้นนะคะ จากนั้นเราก็เดินมาแวะที่ละมุนนาคคาเฟ่ค่ะ แม้ร้านจะไม่ใหญ่มากแต่ก็อบอุ่นดีนะคะ เล็กๆกระทัดรัดค่ะ ที่นี่จะมีตุ๊กตาน้องนาคซ่อนตัวอยู่หลายมุมนะคะ ลองดูนะคะ ตัวนี้ก็คือสายตาววอนให้หยิบเล่มนี้ไปอ่านดูค่ะ เราจึงสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ของว่างมาทานเพื่อที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ พิจิตรไม่เป็นเมืองรอง ในนี้จะรวบรวมอำเภอต่างๆของพิจิตรมีสตอรี่มากมายน่าสนใจเชียวค่ะ หยิบอ่านฟรีค่ะ เดี๋ยวจากจุดนี้นะคะ มื้อเที่ยงเรายังติดใจที่โงเซ็กบีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปทานที่นั่นอีกรอบหนึ่งค่ะ เหตุผลที่เรามาบางมูลนากแต่เช้าก็คือร้านโงเซ็กบีนี่บ่ายโมงเขาก็จะปิดร้านแล้วนะคะ เราเลือกกลับขบวน หนึ่งศูนย์สอง นะคะ หลังจากวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด ตารางรถไฟสายเหนือจะปรับเวลาใหม่นะคะ อันนี้คือเวลาเดิมนะคะ ขบวน หนึ่งศูนย์สอง เป็นประเภทรถเร็วนะคะ ระบุที่นั่งค่ะ ทริปนี้ตัวช่วยในการวางแผนการเดินทางทั้งหมด เราใช้แอป เอส อาร์ ที Timetable นะคะ ก็คือตารางดูเลยเวลารถไฟของการรถไฟเป็นผู้จัดทำนะคะ เราก็เลือกต้นทางแล้วก็ปลายทางที่เราต้องการเดินทาง แล้วมันจะโชว์ขบวนรถที่เราสามารถจะเลือกได้ตามความสะดวกของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store Play Store นะคะ เป็นแอปใช้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เราจะเห็นว่าอันนี้คือตารางเวลาหลังจากวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและรับชมค่ะ